หนูหนูก็จะให้ซ้ำหนูก็กลัวหนูเขียน
อะไรนะ
ผมนึกว่าเข้ม
หมายจิ้มฟัน
อะไร มาจิ้มฟัน
ผมนึกว่าเข้ม
มา
เราจะไม่ได้เอาที่จิ้มมาเหรอ
มาจิ้มฟันมาจาก
ที่จิ้ม
อาจารย์ไม่ได้เอาให้ปลามา
แล้วใส่อยู่ในรถใช่ไหม
เมื่อวานเหมือนได้ยินว่าอาจารย์จะแจก
เฮ้ยทำไมจะแม่นแท้ละของ
ของข้าง
อยู่ในรถถ้าแจกเดี๋ยวไปเอาให้ก็ได้เอาไปก่อนก็ได้
<laughs> ทำไมจะ
อาจารย์บอกจะแจกของข้างเมื่อวานนี้ สำหรับนักเรียนที่มาเรียนทุกวัน
ต้องให้คนนี้กลับไป เหยียบเหล้าปึ๊ก นั่งดูหน้าตัว
อะไรนะ
ไอ้นั่นไงไอ้พิมพ์ไง
ไอคลิป
อืม
อ๋ออันนี้ไอพิมพ์จัดแล้ว
อยากไปแล้วใช่ไหม
จัดแล้ว
นี่ไงแต่แล้วยังดังอยู่ในนี้
มันยังไม่เข้าอาจารย์ไม่เข้ามันคลาย
ยังไม่เข้าที่เนี่ย
มันคลาย
ไม่ค่อยมีแรงก็คือท่านี้เลยใช่ไหมอาจารย์
มาแดง
อีจริงเขามากเลย
เพราะลูกเห็นทำให้พี่หนิงนี่ก็ประมาณนี้เลยนะ
เลือดเลือดวิ่ง
ใช่ไหม
เลือด
ปู
พี่หนิง
วิ่งเออ
จ๊าดเลยนั่นน่ะแดงแป๊ดเลยเนี่ย
อย่างนี้เลยใช่ไหม
หน้าทับซี่เลยทีเดียว
เออ เฮ้ยเลือดเดินแล้วไง
เลือดฟาด
เรากำลังจะบอกว่าหนุ่มเป็นสิวพี่
คนคนลุ้นนี่พูดน่ากลัว
ไม่ไม่ซิวหน้าฟาดเลยทีเดียว
โอ้
ออร่า
ดังไหมหูจานอยากโดนสักทีนี่ไอ้ป๊อกป๊อกป๊อกอ๋อจะมีหรือ
อะไรนะ
อยากโดนอีกแล้วจ้ะ
หนูไม่ค่อยมีแรงอะ
คิวจะยาวนะ
เออใช่ไหมโอ้มองแล้วนั่นก็จริง
งานไม่บุญมากนะอาจารย์
เดี๋ยวเราลองลองนอนนอนหงายที่ทางหงาย
เออ มันต้องมันต้องโดนทีให้
โอ้ยเลือดขึ้น
เลือดฝาดหน้าแดง
ฟาดเลย
เลือดเลือดขึ้นเลย
เลยอ่ะอาย
เลือดเลือดขึ้นหน้า
เลือดขึ้นหน้าอายกันทีเดียว
เลือดขึ้นหน้าเราก็หลบก่อนเลย
<laughs> เปล่าจานโดนไปสามแก้ว
ใช่ปะ
ไม่เกี่ยวกับตาฝ้า
เจ็บเลย
อุ้ยหนูกดเองหนูยังปวดเลยหนู
เจ็บไหม
เลือดลมมันเลือดลมอย่างนี้
กดเองเนี่ย แต่ปวดวันแรกนะวันจะต้องมาก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไงมันไม่ปวดเลย
กดเองยังเจ็บเลยนะ
เออเจ็บนะ
แต่มันแต่มันหายแต่มันหายปวด
อาจารย์กดหน้าด้วย อ้อ
อ๋อเจ็บตา อ๋อใช่ใช่
ตา
อุ้ยอาจารย์
โอ้ไอไอเชฟลองกดตัวดิ
โอ้เคยลองแล้วเจ็บ
เจ็บแต่แต่มันหายพอออกมาก็ส่วงเลยอะ รู้สึกดี แต่ว่าจิบแต่เมื่อก่อนเจ็บจริงติดความเจ็บปวด
อืมเจ็บจริง
เป็นวายดอกตาอาจารย์แก้
อันนี้คือเราเราทำทำทำ
ตา
อ๋อ
สิวจะได้ไม่ขึ้น
หมดแล้วเนี่ยอาจารย์กำลัง
บำบัดบำบัดหน้าใส
อาจารย์กำลังกดสิวก่อน พี่หวานภาพเลยบอกว่าเขากำลังกดสิวอยู่
บำบัดหน้าใสอยู่
ค่ากบสิว
ลองไปลองไป
อ่า แก้มแดงอย่างกระทาไอ้นี่มาเลย
เออมัดอันนี้เลยไว้บัตรอ่อน
เลือดไงเลือดเดินไงเลือดเดิน
อืม
โอ้ยเจ็บหัว
โอ้ยเมื่
ซีได้ไงล่ะอาจารย์อาจารย์นวดต้องซีทุกวัน
อย
อะไร
เป็นหัวไปเลย
เดี๋ยวเขา
อืมแม่เลยถ้าอยู่ใกล้ๆนะต้องโดน
มันเป็นยังไง
ไส้เดือนเลยยัง
ไปแล้ว
มันเป็นยังไง
ไส้เดือนเลย
ปลายปลายตีนด้วยดิ
ให้ให้ให้ส่งกับความยาก
ไปตีนี้พี่
เมื่อกี้บอกอยากลอง ได้ลองส้มใจเลยโอ้ยสดสด
ดูสิ
มาม่าเผ็ด สด
มาม่า
โอ้แก้มแดงแป๊ดเลยวะ
เออน้ำมันแดงมากเลยอ่ะ
มาม่าขึ้นจมูก
เลือดมันดีมากเลย
ให้เลือดไปให้เลือดไปเลี้ยงสมองเยอะ
อืม
อืมเฮ้ยดูอาจารย์ข้างนี้ข้างนี้ดูไว้
ดูเมื่ออาจารย์ทำไม่หนักนะ
อาจารย์กดตรงกลางใช่ไหมแล้วก็เกา
ได้นะ
อาจารย์เขา
ตรงกลางกดไหม
เขาไม่กดเคลียร์อยู่
นะ
เอ่อทัดดอกไม้ห้ามกดแรง
อะไร
ใช่ไหมพี่
ใช้ไม้หน้าซ้ำอย่างเดียว
ใช่ไหมอ๋อดีโอ้
มาซ้ำรับอย่างเดียว
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อันนี้พี่ไปนวดลูกค้าโอ้โห
กลับไปวันก็จะอีกสักดอกหนึ่ง
ใช่เลยพี่เอ้ย อ๋อ โอ้กลางหัวเราโอ้ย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 
อุ้ยถอดหัว
ถอดหัวแล้วถอด
เบาเบาเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้อาจารย์มันมันไม่ใช่กระสือนะ
<laughs>
โอ้ตายตายตาย
ไม่รู้ว่ากลางคืนเอาหากิน
ใช่ใช่ใช่
ทอดหัวไป
พี่วันดูดีนะตีอ๋อ โอ้โอ้ดูไม่ใช่โอ้ดูไม่ใช่ โอ้ my god โอ้ขอดู
เป็นไงนวดนวดให้เขาอ่ะ
ไปแล้ว โอ้
เป็นไงโดนเขานวดมั่งอ่ะ
โอ้เจ็บ
อุ้ย
เจ็บแม่
อาจารย์เขาคืนมันว่ากูทำงานให้มึงทำจริงจัง
เออ
อืม
นะเวลานวดให้กูเหยาะแยะเหยาะแยะ
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มานวดคืนอาจารย์ด้วย
ล่าสุด
อันนี้ปรับโครงหน้าใช่ไหมอาจารย์ตบโหนกแก้ม
ไม่ค่อยพูดเดี๋ยวต้องพูดมากหน่อยเดี๋ยวพูดมากหน่อย กระตุ้นต่อม
อ๋อไม่ค่อยพูด
กระตุ้นต่อมน้ำลายหน่อย
อุ้ยก็พูดเยอะ
อย่าฉิวหน้าเดี๋ยวคืนนี้พี่วันลำบากนะ
แต่กล้องมันบอกเลยนะว่าหน้ามันแดง
ตีฟรีสเก็ต
อาจารย์นวดตรงโน้นกูคันเลย
นะ
ทางนี้นวดทางนู้นขัน
คันหัว
จริงเปล่า นะ
โอ้ยยังไม่จบ
โทรศัพท์โทรศัพท์ใครอะ
ยังไม่จบคอร์ส
เบนแต่เต๋
เคยเห็นไหม
ตอนน้ำตา
โล่ง
โล่ง
อัน
แตก
ใช่ไหม
นี้คือนวดสปาหน้าไปด้วยเลยนะคะนักเรียนเสร็จแล้ว
อ๋อถ้ามันนั่นก็เอามาให้อาจารย์สั่ง
ไม่เลือดเลือดเลือดมีมีเลือดฝาดแล้ว
แต่ชิ้นนี้แพงเนี่ย
ไม่ใช่อาจารย์ขูดเมื่อกี้ขูดสิว
ฝาดมากเลยอาจารย์
ธรรมดา
โอ้โห
โอ้ อ่ะถอยถอย
โอเค โอ้โห ไม่ดีเลยสักอย่างแล้วเรา
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้อาจารย์
ให้อาจารย์เลยเดี๋ยวให้อาจารย์
อืมโอ้ข้อเล็กๆอย่างนั้นก็ดังเหรอค่ะ
อืม
โอ้
ดังไหม
ดัง
เออ
หนักไหม
ดัง ตาขา ตาขาอะไร อะไรแคบอะไร แคบนะ คอ
อาจารย์ทำ
ตา หู
อืมท้องแข็งกันเนาะ
อ๋อ
สีสันมันกินอะไรเผ็ดปะ
อย่าอย่าไปฆ่าอาจารย์โอ้โหนี่ตรงนี้แค่ถือมีดก็ดีนะ
เนี่ยแท็กแท็กคาดใจ
เออ ไม่มีการว่าไม่คาดหรอก
โอ้โหแข้ง
อันนี้หมดลูกลึกป่ะ
แข้งไปนานเลยแหละ
อ่ะสด
อ๋อ
ต้นนี้ต้องเก่งทุกคน
อ๋อมันกำลังจะแปลงร่างแล้วนะเนี่ย นี่ถ้ากูโดนเข้าไปกูก็ไม่กล้าพูดไม่มีแรงพูด
ให้ฟังเพลงมนุษย์ก่อน
เจ็บ อุ้ยนี่กู
ตึงไปตึงหลังไหมหลังไหมตึงไหม
ตอบไม่ได้จัง
มันไม่มีแรงพูดค่ะอาจารย์ โอ้ยแต่
มันจี๊ดอ่ะ
ตะกี้ตักเงียบแหละจะได้ยินหรือเปล่า
ตะกี้มันเจ็บแล้วมันไม่เจ็บ
แต่พอเออมัน
โล่ง
โอ
โล่ง้
ดีขึ้นเลยใช่ป่ะ
ไม่เจ็บตอนบีบเลย
ใช่ไหม
ไม่มีแรงพูด
อันนี้โอ้โหไม่มีแรงโดนไปทีเดียวเท่านั้นแหละ
มันไม่พูดแล้ว
แรงเพียบ
ใช่
ใจขาดมั้ง
โอ้โหตายแล้วน้องกู
ใจไม่ดี
ใจขาด
เป็นไร
นอนคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จว้ายหายเมื่อไหร่
เปิดตัวเลยหมดเลยดูดิ
มันนอนคิด
หัวเราะนี่สะใจมากเลยนะ
มันมันนอนสะใจมันนี่มันมันมันทำมันเจ็บไป
มันรอมานานแล้ว
มันว่ามันกำลังคิดว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จว้าแม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จว้า
โหหน้าแดงไป
อ๋อ
ส้มกะทิรอคอย
เออ
หายากไปแล้ว
เออ
ยาวยาว
เออ
หมดยัง
พี่เก่งกว่าเขาอีกนะ <laughs> พี่
อะไร
ฮะ
เงียบไปเลย
อ๋อยังไม่เสร็จวะ
เก่งอยู่เลยเมื่อกี้นี่
ดูเห็นไหม
นี่แล้วก็โอ้โหแดงเปราะเลย
เออครบเซต
ตาขา
อุ้ยท้องมันแห้งไปไหนอะ
อืม
ปกติมันแห้งนะมันแห้งกว่าเดิมอีก
เมื่อกี้ยังปูดอยู่เลยไม่หาย
หู
เหมือนเหมือนที่อะ
เลย
หู
พอนวดให้เลย
ตาขาหู
อืม อ้าวหลุด
จากที่แห้งแห้งแห้งกว่าเดิมอีก
อ้าว หลุดหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้
โอ้
ไหวไหมนะหน้ามืด
ลุงนั่งลุงนั่ง โอ
เออ้
โอ้ร้องไห้ทำไมลูก
ร้องไห้
ดีใจ
หมดกัน
เรื่องมันเศร้า
เสียใจ
เดี๋ยวมาครับ
กำลัง
วันเสาร์
เรื่องมันเศร้า
จริงๆนะเห็นทันทีเลยแล้วก็รู้ว่า มีอยากให้กดไปแค่หนึ่งตัว
หนูไม่รู้มันลูกอยู่ไหน
ลูกเจ็บ
อืม
ลูกเข้าใจถึงความเจ็บปวดดี
อืม
นั่นแหละมันเจ็บก่อน
เจ็บแล้วก็โล่ง
เป็นแห้งแห้ง นี่ยังแห้งอยู่เลย
โอ้ที่จีแห้งมันไม่
อ้าว
อันนั้นมันไม่
ใช่
โอ้โห
เออ อันนี้พูดถึงว่าที่อาจารย์นวดก่อนที่อาจารย์จะนวดยิ่งอาจารย์นวดบอก
โอ้โหดังดังทุกข้อ
ต่อทุกติดเลยติดตา
นี่ขนาดมัน
คือลุ้น
ก็
มันโดนเขาเอาออกไปตั้งหลายก๊อกแล้วนะมันยังมีให้ก๊อกอีกเหรอเนี่ย
อืม
มึงเอ้ยกลับไปนี่บินลอยกระดาษไปเลยเนี่ย
โอ้โห เช้าแล้วโอ้อาจารย์ลาวันหนึ่ง
เดิน เดินเซ
อาจารย์ทำเหมือนง่ายแต่เราดูเรา
เดินเซเลย
ไหวไหมหนูเอ้ย
นวดมาไล่เอาร้องไห้ยายแล้ว
ไหวไหมหนูเอ้ย
โล่ง
อาจารย์ทำให้ร้องไห้
อะไรนะ
พี่
ขอหูกึกกึก
พี่ไม่กล้าตอบ
โอ้โห โดนทั้ง
พี่ไปทำใจก่อน
รู้ว่า
อะไรนะ
อาจารย์ใส่ว่าเป็นเท่าไหร่
ถูก
ผ้ายัน
แล้วแต่
อ่าใส่ไหมแล้วแต่มาสองร้อยสามร้อยมา
ฮะ ผ้าอะไรไหม
ดึงหูดึงหู
ผ้ายันไหม
เข้าน้ำ
อ่า
เดี๋ยวดูท่ากัน
นี่ทำไม
ดึงหูหูตึง
เลิก
อันนี้ไม่ตึงไปตามฝ้า
อ๋อเหรอ
ฟาง
ถามว่า อยู่ไหม
อ่าเซ็กไม่สมปรารถนา
ไอ้จาน
อะไรนะ
อาจารย์พูดอะไร
เราดู
พูดตรงไปว่า
พูดตรงไปเอออะไรนี้
เขาต้องซ่อมสิโอ้โอ้ ร้องร้อง
อะไร
อาจารย์พูด
เมื่อกี้
อืม
ร้องกันเลยทีเดียว
โดนโดนนักหนึ่งไง
ชอบพวกนี้ชอบความสนิท
อ่า มันตึงมันมันตึงอยู่นะคือ
โอ้
มันขา
ปวดตาเลยเนี่ย โอ้น้ำตาแตกเลย
ตาแตกเลย
เจ็บ ส่งยาก
อะไรนะ
แซ่บ โอ้โหอาจารย์นี่จะพูดแดงเลย
จุดตา
โอ้ย ไม่เอาแล้ว
ซีด
อะไรนะ
ไม่เอาแล้ว
โอ้มันก็เจ็บคนเดียวแหละมันก็เจ็บ
มันไม่ต่ออะไรแก
ของ
ทำไมบอกแล้วมันจิ้มฟัน
ของเก่านี่ของเก่านี่มีมีแนวกระดูกสันหลังด้วย
เหรอ
มันเป็นแนวเส้น
ของเก่าเนี่ยนอนนอนซ้ำที่มันนอนซ้ำเลย
โดนอย่าง
ยังยัง
ไม่จบ
อ๋อ